ถ้ามีใจแล้วจะรักษามันยังไงอะ
ก็รักษาให้ดีที่สุดแหละ
อย่ามาพูดเป็นเล่น
ไม่ได้พูดเล่นไม่เคยพูดเล่นด้วย
ก็ทำให้เห็นว่าไม่ได้พูดเล่นมันคือยังไง คืออะไร พี่ดมนิ้วหนูทำไม อืมอยู่ไหนอ่ะ
ปั่นจักรยานอยู่ครับอยู่ตรงไหนอะ
อยู่กาลาครับ
อยู่ไหนอะ
ยืนรอที่เดิมข้างบนน่ะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ ทำไมไม่ใส่แฟชั่นอ่ะ
นี่ไงครับใส่แล้ว
แล้วอยู่ตั้งนานทำไมพี่ไม่ใส่อ่ะ
ก็นี่ไงเห็นเห็นไหมใส่อยู่
อ๋อโอเค แล้วพี่จะไป
นี่แต่งตัวอยู่ไปไหนเนี่ย
ใคร
เราอะ
แต่งตัวชิวๆไง
โอเค
ทำไมอ่ะ
เปล่าไม่ได้ว่าอะไรถามไม่ใช่จะแต่งไงก็แต่ง
แต่งยังไงก็แต่ง
ใช่อันนี้คือแต่งชิวๆใช่ปะ
ใช่ ทำไมอ่ะเมื่อกี้หนูไปไปกับวายูมาแป๊บนึงไปขึ้นเรือมากลัวเสื้อมันเปียก
ก็เลยแต่งแบบนี้
ใช่ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ถามไม่ใช่
แล้วพี่ไปไหนมา
ไป ปั่นจักรยานเล่นมาครับ
คนเดียวอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมหนูแต่งตัวแบบนี้มันทำไมเหรอ
ไม่ไม่เป็นไงแต่งได้แต่งได้
ไม่น่ารักหรอ
ก็เซ็กซี่ดีนะ
เอาแล้วแล้วหนูขอถามหน่อยในสายตาผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วเวลาแบบมีคนของใจแต่งตัวแบบนี้เรารู้รู้สึกยังไงอะในความรู้สึกพี่อะ
สำหรับ สำหรับพี่เหรอสำหรับพี่ไม่เป็นไรนะเพราะเราแบบเราอุตส่าห์คุมอาหารคุมอะไรมาอย่างเงี้ยไปออกกำลังกายเพื่อที่จะแบบแบบว่าให้หุ่นตัวเองดูดีที่สุดอ่ะ
อ่ะ
มันก็ต้องอยากอวดเป็นธรรมดา ก็ไม่ได้ห้ามอะไร
สุดยอดมาก
ในมุมมองพี่นะ
อืมหือ
ประมาณนั้นทำไมเหรอ
เปล่าหนูถามดูเฉยๆดีนะพี่คิดบวกดีอะแบบดีเลยอะ
อันนี้คือดีใช่ปะ
ใช่หนูเห็นผู้ชายบางคนห่วงแฟนมากอะห่วงแบบหมายถึงว่าแบบคนของใจแต่งตัวอย่างนี้ใช่ไหมก็แต่งไม่ได้เลยอะไรเงี้ยโปนิดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องอวดกันบ้างแหละ
ก็ดีอะ
เพราะว่าแบบมีคนอื่นเขาก็แบบนี้หมดเลยมั้งแต่งแบบเนี้ย
หมายถึงพี่อะเหรอ
ใช่
เวลาผ่านมาเหรอ
ใช่ที่ผ่านมา
อ๋อ
ก็ไม่เคยว่าอะไรนะ
ก็แสดงว่าพี่ก็มีแฟนเซ็กซี่หมดทุกคนเลยอันเหรอ
ก็ใช่นะ
โอ้เซ็กซี่ทุกคนเลย
ใช่ใช่
ก็ดีนะพี่เข้าใจอ่ะพี่จุดเริ่มต้นมันมาจากความเซ็กซี่เหรอหมายถึงว่าเราถูกใจเขาเพราะว่าหนึ่งคือเขาเขาเตะตาเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เพราะความเซ็กซี่อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่นะตอนแรกก็ก็ปกติอะแต่แบบยังไงอะ
บางทีนายก็ชนแรงเกิน
เขาอยู่กับเราแล้วเขาก็เริ่มขอทีละนิดทีละนิดไง
อ๋อ
แบบว่าทำแบบนั้นได้ไหมทำแบบนี้ได้ไหม ก็บอกได้
อ่าฮะ
ก็เหมือนเขาภูมิใจในรูปร่างตัวเองอะแหละ
เขาก็เลยชอบแต่งอะไรแบบนี้
ใช่
แต่ถ้าถ้าสำหรับพี่มองว่าแบบเนี้ยมันผิดไหม
ไม่ผิดนะ
แบบหมายถึงว่าแบบสมมุติว่าพี่จะพาแฟนพี่ไปเจอเพื่อนพี่อะไรเงี้ยจะแต่งตัวให้เขาไหม
แต่งตัวให้เขาไหมเหรอ
ใช่ถ้าปกติแล้วเขาเป็นคนเซ็กซี่อะไรเงี้ย
มันก็ต้องดูก่อนหรือเปล่าว่าไปที่ไหนอะ
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าไปห้างอะไรเงี้ยก็ปกติใช่ไหม
ไปห้างเหรอ
ใช่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปด้วยกันสองคนอะไรเงี้ยปกติใช่ปะ
ก็ ก็ปกติคือไม่ค่อยได้เรื่องแต่งตัวเท่าไหร่อะแต่ก็ต้องดูให้มันเหมาะสมกับสถานที่อะ
โอเคเข้าใจครับแต่พี่น่าจะเป็นผู้ชายในอุดมคติของผู้หญิงหลายคนเลยนะ
ยังไงอะ
ก็
ที่ไม่ห้ามแต่งตัวเนี่ยนะ
ใช่ก็เข้าใจในความเป็นผู้หญิงไงเข้าใจในความเป็นผู้หญิงบางทีผู้หญิงเขาก็อยากแต่งตัวแบบที่เขาอยากจะแต่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงกับการแต่งตัวมันคือความสุขอะที่อยู่คู่กันมาตั้งแต่เด็กจนโตอะมันก็เหมือนผู้ชายที่ชอบแต่งรถเหมือนผู้ชายที่ชอบแบบสมมุติว่ามีงานอดิเรกที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็พอๆกันนั่นแหละ
แต่ก็เข้าใจผู้ชายบางคนนะเขาก็ห่วงแฟนเขาแหละไม่อยากให้ใครมาดูแฟนเขาแบบ มองอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจอยู่
แต่ถ้าให้ตัดภาพไปผู้หญิงบางคนเขาแต่งตัวธรรมดาเองนะไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่อะไรเลยไม่ได้แต่งอะไรที่มันหวือหวาแต่ผู้ชายก็จะมีหลายประเภทอะต่อให้ไม่แต่งตัวเซ็กซี่อะไรเขาก็มองอยู่ดีอะเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจเข้าใจ
อืมมันไม่มีกฎตายตัวเลยอะ
ใช่
ก็โอเคขอบคุณครับ อ่ะแล้วปกติพี่ชอบผู้หญิงแบบไหนอะเรียบร้อยหรือว่าเซ็กซี่ผู้หญิงแบบไหนที่ชอบอะ
ชอบทั้งสองแบบเลยอะบางทีก็เรียบร้อยบ้างบางทีก็เซ็กซี่บ้าง
อืม
ก็คือหนึ่งคนมีสองแบบเลย
พี่วายูครับ
เรียบร้อยก็ได้เซ็กซี่ก็ได้
ก็แล้วแต่สถานการณ์
ครับ เรือครับ
ใช่ใช่
เข้าใจแหละ
เงียบ
ไม่ หนูแค่คิดตามเฉยๆ ดีนะที่พี่มีแบบมี mindset ที่แบบเป็นแบบเนี้ย คนอยู่ด้วยเขาก็สบายใจไง
แต่ตอนแบบอายุน้อยๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็ห่วงเคยห่วงอยู่ไม่อยากให้ใครมองแฟนเรา
ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่หรอ พอโตมาก็เหมือนเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งปะ
ใช่มันก็เริ่มแบบซึมซับไปเรื่อยๆว่าเขาแบบชอบแบบนี้นะแบบนี้นะ
จริงๆความรักหนูว่ามันอืมหนูว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งตัวหรอก
ก็เลยเข้าใจ
ต่อให้ใครจะมองผู้หญิงเยอะหรือมีคนสนใจให้ความสนใจเขาเยอะอะแต่ถ้าเขาเป็นคนที่จิตใจมั่นคงหนูว่ามันอยู่กันได้นานกว่านะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
พี่อยากทำอะไรป้าวันเนี้ย
วันนี้ไม่อยากทำอะไรเลยอะตอนแรกว่าจะไม่เข้ามาแล้วมันมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรทำอะ
เยอะแยะ
แต่ก็เข้ามาหาไง
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้จะไปกี่โมงอะ
อีกสักแป๊บหนึ่งอยู่กับพี่ก่อนไงไหนๆก็เข้ามาหาแล้วตั้งแต่เราอยู่กันมาพี่รู้สึกว่ามันสบายใจไหมอะหรือมันสบายมากไป
เวลาอยู่ด้วยกันนะนะ
อืม
ก็สบายใจทำไมหรอ
ถามดู เราเจอกันมาก็เกือบเดือนแล้วมั้งที่หนูพอจะนับได้อะ
แล้ว
เปล่าไม่อะไรก็ก็ถามดูเฉยๆว่ารู้สึกยังไงบ้างก็ถ้าเกิดว่าหนูเป็นความสบายใจให้ได้ก็ก็ดีใจไง
ก็เวลามาอยู่ด้วยก็สบายใจแหละ
แล้วเวลาไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่ก็คิดถึงไง
เหมือนกัน
ตรงนี้เสียงมันดังปะ
จะไปไหนอะ
ไปขับรถเล่นไหม
ได้หนูขอไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมเย็นอะ
โอเคได้ได้
แต่พี่ก็ชอบยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ
ใช่ปิดเสียงเลยบางที เอาสำลีอุดหู
ต้องสำลีเลยไง ลูกพี่ชอบสีม่วงเหรอลูกหรือหลานนะ
ไม่ลดหลานแต่งใช่เขาชอบเขาชอบสีนี้
ไม่คุ้นเลย ทำไมต้องให้อะไร กับฉัน เพราะฉันเองไม่ต้องการอืม ลดผ่านสักทีหนึ่งสิ อ้าวทำไมเก้าอี้มันนอนโยนขนาดนั้นนะ อุ๊บ เมื่อกี้เหมือนยุง
แค้แค้นอะไรหรือเปล่า
ยุงมันจะตอมน่ะ ขอโทษครับ
มีอะไรในใจหรือเปล่า
<laughs> ไม่มีบ้าเหรอ
ไม่มีใจ
ไม่เกี่ยวเลยสวยดีนะเนี่ย
แล้วสรุปมีไหม
มีอะไร
มีใจอ่ะ
ถ้ามีใจแล้วจะรักษามันยังไงอะ
ก็รักษาให้ดีที่สุดแหละ
อย่ามาพูดเป็นเล่น
ไม่ได้พูดเล่นไม่เคยพูดเล่นด้วย
ก็ทำให้เห็นว่าไม่ได้พูดเล่นมันคือยังไง คืออะไร พี่ดมนิ้วหนูทำไม พี่ดมนิ้วแล้วพี่หนีทำไมเนี่ย เอาแล้วเป็นไรทำไมไม่พูดอ่ะใครทำอะไรพี่หรือเปล่า ได้ยินหนูไหมเนี่ย
ได้ยินละได้ยินละเมื่อกี้ได้พูดปะ
พูด
พูดว่า
ถามว่าดมนิ้วแล้วหนีทำไม
งั้นเอาอีกรอบหนึ่ง
อะไร ทำไม ทำไมอันนี้ดมนิ้วทำไม
จะบอกว่า
ว่า
เราลองคบกันไหม
โอเค ก็บอกดีก็ได้ไม่เห็นต้องดมนิ้วหรือเลย
ไม่ตลก
อ้าวก็ไม่ตลกไงก็พูดจริงๆก็นึกว่าดมนิ้วทำไมหน้างงอยู่ๆก็มาดมนิ้วคิดดีแล้วเหรอ
กล้าคิดดีแล้วนะแล้วเราอะคิดดียัง
แล้วคิดดีแล้วแหละแต่กลับไปคิดอีกที
ไม่ต้องคิดตรงนี้เลย
ก็คิดแล้วไง ก็หนูก็ว่ามันก็น่าจะก็ลองคบกันดูก็ได้นี่เผื่อจะได้แบบทำอะไรกันมากขึ้น มีอะไรให้ทำเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างเช่น
อย่างเช่น มีอะไรให้ทำเยอะน่ะต้องห่วงหรอก ฮืออะไรคือฮือ
เปล่าเปล่า
ไปไหน
อุ้มไว้เฉยคือจะบอกว่าจะไม่ให้ไปไหนแล้วไง
Happy Birthday เฮลกันด้วยครับนี่ร่วม Happy Birthday กัน ก็ไม่ได้ไปไหนนี่ ก็ขอบคุณนะที่พี่ให้สถานะแบบชัดเจนกับหนูอะเข้าใจได้ว่าบางครั้งมันก็หนูอาจจะมีความแมนในการดูแลคนในแก๊งก็จริงแต่บางอิริยาบถหนูก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เหมือนกัน ก็ ขอบคุณพี่นะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้าใจอะ
ก็เข้าใจอยู่แล้วแหละแต่ก็อย่าเอามาใช้กันนะ
หนูเคยเอามาใช้กับพี่ด้วยเหรอ มันคนละอิริยาบถกัน มันคนละหน้าที่อ่ะ จะเอามาใช้มันก็ไม่ถูกไหมอ่ะ
ดาวสวยปะ
สวย เยอะด้วย
พระจันทร์ก็สวย
ไหนพระจันทร์หนูยังไม่เห็นพระจันทร์เลยอ๋ออยู่ข้างหลัง
นู่น
สวยหมดนั่นแหละ ถ้าพี่มีอะไรก็บอกหนูแล้วกันนะ แบบไม่สบายใจอะไรก็บอกได้ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียว
ตั้งแต่คุยกันยังไม่มีอะไรทำให้ไม่สบายใจเลย
ก็จริงอะมันไม่มีอะไรที่ไม่สบายใจเลยอะตั้งแต่แบบหนูคุยกับพี่มา มันไม่ใช่แค่การคุยกันในอิริยาบถของคนจีบกันอะมันเหมือนเป็นอิริยาบถของเพื่อนสนิทด้วยแล้วก็คนที่รู้ใจด้วยหนูจะคิดอะไรหนูจะทำอะไรพี่ก็เหมือนเข้าใจอะหรือง่ายๆก็เหมือนแบบว่ารู้ทันอะ ถ้าพูดอย่างนั้นออกไปมันจะแรงไหมนะ
อันนี้คือใครพูด
ฮะอะไรอ่ะหนูหมายถึงว่าเว้ยพี่ก็รู้ใจไงเวลาหนูคิดจะทำอะไรอะไรเงี้ยบางทีแบบยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบหนูจะทำอันนี้ดีไหมทำลงไปแล้วอะไรเงี้ยเราเรายังไม่ได้บอกพี่พี่ก็รู้แหละ
รู้แหละบางทีอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งไง
นั่นแหละค่ะขอบคุณนะ
ก็ขอบคุณเหมือนกันนะ
จริงๆหนูอยากจะไปขอบคุณแม่พี่ด้วยซ้ำ
เพราะ
ที่ให้กำเนิดคนที่น่ารักแบบนี้อยู่บนโลกมนุษย์
อยากจะไปขอบคุณสวรรค์เหมือนกันอะ
ทำไมอ่ะ
ส่งนางฟ้าลงมาไง
นางฟ้า นางฟ้าก็นางฟ้าโอเค นางฟ้าก็ได้ถ้าหนูพูดไปมากกว่านี้มันจะช็อต feel ไงนี่คิดไปแล้วเหรอพาหนูออกมาขับรถเล่นเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไรเลย
คิดไปแล้ว ไม่ได้คิดอะไรด้วย
ใช่
ไม่มีแผนด้วย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีแผนอะไรเลย
ไม่มีเลยสักนิดนึง
เออโอเค
ก็ตรงนั้นมันเสียงดังไงก็เลยพามาตรงนี้ไม่ได้คิดอะไรเลย
แต่วันนั้นหนูเกรงใจพี่มากเลยนะที่พี่เอารถให้หนูอะ
ก็ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องเกรงใจแล้วไงต่อไปนี้จะขอบ้าง
อ้าว
<laughs>
ก็ได้อยากได้อะไรก็บอกถ้าหนูมีตังค์จะซื้อให้
หยอกหยอกหยอก
แล้วพี่ง่วงหรือเปล่าอะ
ง่วงอยู่นะแล้วเราง่วงยัง
นิดหน่อยอะช่วงนี้หนูแบบทรงงานหนักนิดนึงอะแกงก็ต้องดูอะก็เลยหนักนิดนึง
เรามีเวลาพักผ่อนบ้างปะ
ก็มี พอมีอยู่โอเคอยู่ไม่ได้แย่
ก็ดีแล้วเหนื่อยปะ
ก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็มันเหนื่อยแล้วมันเห็นผลน่ะมันก็หายเหนื่อยไงเวลา เราทำอะไรสักอย่างแล้วพอถึงเวลาที่มันเห็นผลมันก็ดีอะดีกว่าเราไม่เหนื่อยเลยไม่ทำอะไรเลยมันไม่มีอะไรดีขึ้นหนูชอบให้ตัวเองทำอะไรแล้วมันก็เห็นผลมากกว่า
ก็เก่งนะเป็นผู้หญิงที่เก่งดี
ใช่เก่งมากเลยแหละ
อยู่ในเมืองก็คุมน้องๆได้ด้วย
มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายอ่ะหนูมองว่ามันก็ต้องใช้เวลาของมัน พี่นั่นแหละสรุปจะบอกหนูได้ยังจะไปอยู่แก๊งไหน
ก็เดี๋ยวก็เห็น
โอเค งั้นไม่ถามแหละงั้นจะรอดูเมื่อไหร่อ่ะ
ประมาณสักสามสี่วัน
เจ็ดวันพอดีสามสี่วันใช่ปะ
สามถึงสี่วัน
อ๋อ
ขออะไรอย่างได้ปะ
ได้
คิดว่าจะขออะไร
ขอหวยมั้ง
เอาแป้งมา
เห็นหน้าหนูเป็นอะไรฮะไม่เอาผ้าสามสีมาด้วยเลยล่ะจะเอาอะไร
ลองคิดดิ
อืม
ลองเดา
ขอข้าว
ก็ขอทุกวันนี่ขออะไรที่ไม่เคยทำอ่ะที่เราไม่เคยทำอ่ะ
เอ่อ ขออะไรที่หนูไม่เคยทำแตงโม
ไม่ใช่
หนูมีเบียร์นะ
ไม่ใช่
ที่หนูไม่เคยทำเหรอไม่เคยเป็นคนขี้เหร่เลยเพราะสวยตั้งแต่เกิด
ไม่ใช่
ขออะไรอ่ะ
แบบนี้ไง
เขาอยากได้ความอบอุ่นจากเรา แต่เขาไม่กล้าบอก แน่อยากขอมาตั้งนานแล้วสินะ ฮ่าฮ่า โทษทีนะพอดีไม่ได้กอดใครบ่อยๆอ่ะ เออ อุ๊ยต่อยทำไมอ่ะ
มือลั่นมือลั่นโทษที
ต่อยทำไมอ่ะ
ผีน่าจะเข้าสิงอีกละ
ก็ได้กอดแล้วนี่อันนี้ต้องให้ทุกวันไหมเนี่ย
ก็อยากให้ทุกวันปะล่ะ
ก็ได้ก็เรียนรู้กันไปแล้วกันนะอะไรที่พี่ไม่ชอบอะไรที่หนูไม่ชอบก็คุยกันโอเคปะ
ครับ
ครับสุดหรอ
ครับสุดสวยอยากฟังเพลงอ่ะ
ฟังเพลงอะไร
อยากฟังเพลง
หนูไม่มีอะเพลงในมือถือนะวันนี้เปิดให้ไม่ได้นะ
โอเคไม่เป็นไร
ได้แต่ร้องสดอะ
เอาดิ
เพลงอะไร
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องร้างลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ ใจทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในนั้นมัน ยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
ปะ
ไปไหน
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลยครับเธอ
<laughs> อะไรนะ
<laughs> หยอกหยอก
เดี๋ยวเหอะ เอาวันนี้ได้ทั้งกอดและได้ทั้งแฟนและ แล้วก็ได้ฟังเพลงด้วย
แล้ว
ไปนอนกัน <laughs> พาหนูไปนอนหน่อย
ปะปะ
เอ้า <laughs> นี่ไง นั่งตรงนี้ปุ๊บแต่มันก็จะตรงกันเลย ถูกปะ
งี้ต้องเรียกกันว่าอะไรอ่ะชอบเรียกแบบไหน
เอาปกติพี่เรียกเขาเรียกกันว่าอะไรอะ
ถามเราก่อนชอบเรียกแบบไหน
ก็เรียกพี่ไง
เรียกพี่อย่างเงี้ยนะ
อืม
ได้
ก็น่ารักดี เธอครับ
เธอ
ไม่เอาอะมันไม่เหมาะกับพี่เลย
ยังไงอ่ะ
ก็เรียกพี่นั่นแหละ
โอเคพรุ่งนี้มาปะ
พรุ่งนี้หนูไม่ว่างคงไม่เป็นไรใช่ไหมอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แฟนอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมครับ
อยู่ได้ครับ
เดี๋ยวไปน่ารักกับใครเขานะครับ
ถ้าไปน่ารักกับใครอ่ะ
ตีจริงนะไม่ขู่
ตีใคร
ตีพี่อะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ็บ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 ตีคนอื่น พี่อยากเห็นคนอื่นตายต่อหน้าพี่ก็ลองดูก็ได้
ใครจะไปกล้าล่ะแต่วันนี้ก่อนไปต้องจุ๊บมั่วด้วยนะ
ไม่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 
<laughs>
ไม่
เอาวันนั้นยังทำเลยทำไมวันนี้จะทำไม่ได้อะ
ไม่ หนูทำกับกับ
ทำกับอะไร
ไม่ไม่วันนี้ขอเยอะไปแล้ว
มันได้แหละวันนี้
ได้ตั้งเยอะแล้วเนี่ยวันนี้
ก็ให้มันได้ทุกอย่างไปเลยไง
โอ้หลายกาด
โหอะไรล่ะ
หลายกาดมาก
ธรรมดา
แล้วพี่จะทำอะไรต่อวะเนี่ย
ก็เดี๋ยวก็ไปแล้วแหละ
โอเค ฝันดีครับ
ฝันดีครับ
ไม่จุบหัวอะไรทั้งนั้นไม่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 
อะดีอะดี เร็ว
ว้าวอะไรกัน จะรวบตึงวันนี้วันเดียวเลยไง
ใช่
ไม่เอาอ่ะ
เร็วเร็วอย่าคิดนานเร็ว
เขินแล้วไม่เอาแล
เขินอะไรล่ะไม่มีหรอกเขินนะ
้ว ไม่เอาแล้วแค่กอดก็บอกก็พอแล้วเปล่า
ไม่พอโลภมาก
โลภมากด้วยเดี๋ยวลาบมันหายนะรู้ปะ
เร็ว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 เราฟังอยู่
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาอัดไปเลยสิเวลาคิดถึงอ่ะ
อ่ะอัดละ
ฝันดีครับจุ๊บว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ผิดละผิดละ
ไม่ไม่ไม่อ่าฝันดีครับจุ๊บว่ะ
อันนี้ก็ไม่ใช่อยู่ดี
ก็มันไม่เหมือนตรงไหน
ไม่เหมือนไม่เหมือนวันนั้น
มันต่างกันตรงไหนเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยเอาใหม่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 ฝันดีครับสุดหล่อจุ๊บว่ะ โอเคนะ
โอเคครับฝันดีครับไปแล้วครับ
ฝันสวัสดีครับ <laughs>